Squishmas วันที่ 7 สกุชชี่ที่จะใช้วันนี้ก็คือ อดีตม้ายูนิคอร์นตัวนี้นี่เอง ที่เรียกว่าอดีต เพราะเขาเคยเป็นยูนิคอร์นจริงๆ แต่ว่าโดนติดตัดเขาออกไป
มันโดนตัดเขาออกไปแล้วนี่เห็นไหม
เห็นแผลเป็นไหมล่ะ
มันมีเรียก
สกุชชี่ชิ้นนี้เป็นสกุชชี่ที่เกือบจะทำก็เลยมีการซ่อม มีการลงรองพื้น มีเก็บงานมาแล้ว แต่
แบบ
เก็บไม่เนียนอะ
รอยขาดอะไรอย่างนี้เนอะ
จนมีตำหนิใหม่มาแล้ว เช่น รอยแตก หรือสีหลุดไปค่ะ ตรงนี้เพิ่งหลุดไปเมื่อกี้เลย คือสกุชชี่มันไปติดกับกล่องกระดาษ พอติดดึงออกเท่านั้นแหละ ดูไม่จืดเลย และที่หยิบเขามาทำเพราะติดได้ไอเดียใหม่ค่ะ ขอตั้งชื่อว่า ม้าลายสตรอเบอรี่ชีสเค้กวิปครีมชื่อยาวนิดนึง ติดเจ้าอดีตม้ายูนิคอร์นตัวนี้มาทำเป็นม้าลายสีชมพูที่มีตาโตเท่าไข่ห่าน มีในหูกับกีบเท้าเป็นสีเหลืองอ่อน แล้วก็มีสตรอเบอรี่กับวิปครีมอยู่บนหัว เบิกตัวสตรอเบอรี่วิปครีม วิปครีมช็อกโกแลตซะด้วย ชิ้นนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของเค้กที่ใช้ทำเจ้าหญิงฟักทองด้วย ใครอยากเห็นแบบ original ก็ไปดูได้ ส่วนตำหนิคือสตรอเบอรี่แตก และวิปครีมกับสตรอเบอรี่จะขาดออกจากกัน มารวมร่างทุกอย่างให้เข้ากันดีกว่า ใช้กาวยูฮูเป็นตัวเชื่อมให้สตรอเบอรี่อยู่บนหัวม้าแบบมั่นคง แต่ไม่มั่นใจว่ากาวมันจะเอาอยู่ไหม เพราะว่าผิวม้ามันกลายเป็นเนื้อสีไปแล้ว แต่ก็ต้องลองทำดูเนาะไม่งั้นจะรู้ได้ยังไงอ่ะ อุ้ย กาวล้นออกมา ไม่เป็นไร เกี่ยออกได้ แล้วก็เอายางรัดเอาไว้แล้วก็รอให้แห้ง มาดูซิว่ากาวยูฮูเอาอยู่ไหม ดูไม่จืดอีกแล้ว ติดเพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าลืมซ่อมตรงช่องระหว่างวิปครีมกับสตรอเบอรี่ ทำตอนนี้แหละไม่สายไป แต่กาวยูฮูมันเอาไม่อยู่ กาวร้อนต้องเข้าค่ะ
So many nights I wanted freedom, wishing I had the chance to just let go.
พอทุกอย่างติดกันดีแล้วก็ใช้กาว 3D เก็บช่องว่างระหว่างชิ้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปลงรองพื้นกันอีกทีค่ะ
They say the grass is always greener if you look out to the other side. I thought that I had heard a calling, but what I heard was just a lie. 'Cause since the day I walked out that door, I thought I would be just fine.
But it turns out that everything that I need, it all just got left behind.
เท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 สะอาดสะอ้านเลย และเริ่มลงสีกันค่ะ จะเริ่มลงผิวก่อนเหมือนเดิม ผิวม้าลายจะเป็นสีชมพูอ่อน แต่ติดไม่มีสีชมพูอ่อน มีแต่สีบานเย็น แล้วก็ผสมกับสีขาว ไม่ใช่สีที่คิดไว้ ขอใส่สีขาวเพิ่มอีกสักที ก็ยังเข้มไปอยู่ดี ขอโอกาสผสมสีขาวลงไปอีกสักรอบ อันนี้แหละใช่เลย เหมาะเหม็ง และมาต่อที่สตรอเบอรี่ สีแดงของซากุระคือแจ่มว้าวมากนะ สารภาพเลยนะว่าแวบแรกกะจะผสมสีขาวไปนิดนึงด้วย เพราะว่ากลัวเข้มไป ส่วนกีบเท้าใช้เป็นสีเหลืองอ่อนๆ วงเล็บสีเหลืองอ่อนที่ผสมเองอีกแล้ว เพื่อให้อารมณ์แบบว่าฉันมีชีสเค้กนะไม่ได้เป็นสตรอเบอรี่อย่างเดียว และให้ผมกับหางเป็นสีขาวเหมือนวิปครีมเลย ฮัลโหล ใช่ค่ะ วันนี้วันเกิดติส แม่โทรมา Happy Birthday แม่ติสเป็นครูสอนศิลปะนะ มีช่อง YouTube ชื่อว่า MBH ด้วย มาถึงลายที่ตัวจะเป็นสีชมพูเข้มกว่าสีผิวของเขา งงอะดิ ไปผสมตอนไหน งงอะดิ ติดแอบแบ่งสีไว้ตอนก่อนผสมสีผิวครั้งที่ 3 เริ่มลงจมูกก่อนเลย
Getting tired of the waiting. You gotta wake me, open my eyes. 'Cause I'm feeling now we're fading.
I'm in a daydream. Show me the light. Turn them into dust. Oh, eh, oh, eh, oh. Turn them into dust. Oh, eh, oh. Our walls, let us turn them into dust. Turn them into dust.
วันนี้ตารับบทเป็นตาที่ใสซื่อนะทุกคน น่าจะเป็นตาที่ง่ายที่สุดตั้งแต่ทำมา ติดกำลังลังเลกับการทำ texture strawberry ว่าจะเอาสีอะไรดี
หรือว่าไม่ต้องจุดจุดเลย
จุดดีกว่า ไม่จุดแล้วดูมันไม่สดใสอ่ะดูมันทึมๆไงไม่รู้
โชคดีที่มีครูสอนศิลปะอยู่ในสาย ให้ช่วยตัดสินใจเป็น